วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนทั้งภายในและต่างประเทศได้ร่วมประกอบพิธีกรรมงานบุญ พิธีถวายภัตตาหารและไทยธรรมออนไลน์ ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ทางถ่ายทอดสดผ่านระบบ Zoom และเป็นกิจกรรมงานบุญที่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เพื่อให้ทุกท่านได้สั่งสมบุญ สร้างมหาทานบารมีให้ได้ตลอดต่อเนื่อง โดยมีศูนย์กลางพิธี ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี และยังคงจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ในส่วนของพิธีกรรมในวันนี้ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์การแพทย์ พิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ทางคณะเจ้าภาพและเหล่ากัลยาณมิตรที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีกรรมในศูนย์กลางพิธี ก็ได้น้อมนำผ้าไตรและไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญ เพราะการให้ทานเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้ก็ด้วยการให้ การให้ทานเป็นหลักสำคัญที่จะก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด อย่าลืมการให้ทานค่ะ สำหรับพิธีถวายภัตตาหารและไทยธรรมเป็นสังฆทานออนไลน์ได้จัดขึ้นเป็นประจำ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ถ่ายทอดสดผ่านทางระบบ Zoom และสถานี จี บี เอ็น ซึ่งทุกท่านสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมปลื้มๆได้นะคะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และร่วมสั่งสมบุญทางออนไลน์ได้ทุกวันค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้สร้างบุญอย่างสะดวกสบายและต่อเนื่อง และในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ เราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ป้ายงอะปลื้มใจว่าเออกิจกรรมอันนี้มันเป็นกิจกรรมที่ว่า มัน พอได้เห็นมันเป็นต้นแบบที่ดีที่อย่างหนึ่งที่เมื่อใครได้โอกาสได้มาทำเนี่ยได้มีโอกาสได้เลี้ยงพระหมดทั้ง ภัตตาหารมื้อนี้มันจะเป็นข้าวสารหรือเป็นปัจจัยหรือเป็นจะสิ่งของที่ถวายปัจจัยวัน ในวันนี้ที่ป้ายงเห็นนะมันเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเลยแล้วถ้าว่าใครคนหนึ่งคนใดที่ได้มาได้เห็นได้มีโอกาสได้ทำเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโชคลาภอันประเสริฐของชีวิตของที่ทุกคนได้เกิดมาสักครั้งหนึ่งป้ายงก็เพิ่งจะมาวันนี้เป็นครั้งแรก ที่ได้มากล่าวอย่างนี้ได้มาถวายอย่างนี้ก็เป็น โอกาส ของป้ายงที่ได้รู้ได้เห็นป้ายงปิติมากเลยปลื้มก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ปลื้มเหมือนป้ายงที่เป็นอย่างทุกวันเนี่ยเหมือนเราทำบุญทุกอย่างเราก็ปลื้มมาตลอดนะนะสร้างวัดทำอะไรนะแต่วันนี้มันเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งแม้แต่ข้าวสารและแต่ผ้าไตรไทยธรรมนี่มันเป็นประโยชน์ กับพระพุทธศาสนาและเป็นต้นแบบกับคนที่ได้มาถวาย แล้วก็จะปลื้มป้ายงก็ปลื้ม คือว่าป้ายงอ่ะเป็นครั้งแรกที่ได้มา ถวายในวันนี้ด้วย นะฮะขอเชิญชวนทุกๆคนเลย ลงมาสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะหรือจะมาสักหลายๆครั้งก็เป็นโอกาสดีของทุกๆคนนะฮะ อ๋อป้ายงก็ขอเชิญชวนทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะ ที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ อ่ามาถวายที่วัดได้ ก็ยังถวายทางซูมได้ ถวายแล้วก็ อ่า ติดต่อผู้ประสานงานหรือติดต่อทางวัดอะไรได้สะดวกมากเลยนะฮะ อ้าวขอเชิญชวนนะป้ายงเชิญชวนป้ายงอ่ะ ก็ปลื้มใจก็อยากให้ทุกคนน่ะได้ปลื้มอย่างป้ายงมั่ง